เจอเห็ดอีหยังก็เอาเบิดจ้ะเห็ดอันนี้แซ่บจ้ะ Pinja มัก เอาไปแกงจ้ะ นี่ เห็ดผึ่งคือกันแหละผึ่งเนย นะจ๊ะ อันนี้ก็ <laughs> อู้ ยคิดตัดขาให้ดูเด้อ นี่ เห็ดอันนี้อร่อยแต่ต้องเอาตอนที่อ่อนๆนะคะ นี่อร่อยมากเป็นตระกูลเห็ดผึ่งคือกันจ้า แซ่บ เอาไปแกงแซ่บแซ่บเนี่ย แกงใส่น้ำปลาแดกเนาะ น้ำปลาร้า นี่ สวยงามเลยค่ะอันนี้หักเสียดายก็เอาขาไปกินค่ะ นี่ จังเสียบคือเก่าละ อันนี้ก็เชื่องเท่าแล้วแต่ว่าก็ อืม ก็เอาได้ด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมไม่มีหนอนนะ อันนี้ที่ชอบกินเพราะอะไรเพราะเห็ดอันนี้ไม่ค่อยจะมีหนอนค่ะ นี่เห็ดผึ่ง แซ่บจ้ะ เอ้า เจอเห็ดผึ่งว้าย เห็ดผึ้งหวานจ้า นี่ อุ้ยดอกกำลังสวยเลย อุ้ยเถาแล้วแล้วก็ อุ้ยทำไมเห็ดปีนี้เป็นอย่างนี้ค่ะ ทุกคน กินไม่ได้นะแบบเนี้ยดูนะ คือ เน่าแล้วค่ะ เสียดายมากเลยอ่ะอู้ดูสิ ดอกอย่างสวย เน่าข้างใน จบเลยทุกคน อันนี้ก็เห็ดผึ้งโอ้อันนี้กินได้เลยเนี่ย อันนี้ยังไม่แก่เลยนะคะ โอ้โหเน่า โอ้ย โอ้ยเออเอา เน่าแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเลยนะ เออ สรุปแล้วไม่ได้กินขาได้กินแต่หัวค่ะพี่น้อง หัวเน่าบ่ปาดบ่ ปาดเบิ่งเนาะกระเทินเนาะ สรุปว่าได้กินพี่น้อง อันนี้เห็ดผึ่งขาลายอีกแล้ว <laughs> เจอเห็ดผึ่งขาลายเจอเห็ดอะไรเอานั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวตัดขาก่อนทีนี้ กำลังงามเลยเนี่ยแซ่บแซ่บ เดี๋ยวยีเก็บเห็ดผึ่งให้ดูเด้อไปพะนะ พะนะ หนุนอีก เด้อ แต่อันนี้เทาแล้วอันนี้เทาแล้ว มีอีกไหม โอ้โหน่ะกระเทาแล้วนั่นนั่นนั่น เออถอนขึ้นมาดูสิ มันเนื้อยังมีทันเน่าได้อยู่ลูกได้อยู่นู่นทางหลังทางนู่นนู่นนู่นหันไป
นี่นะ
ถือคุไป ไม่ใช่ลูกนู่นนู่นนู่นเฮ้ยนี่นี่นี่ นั่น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 
เนี่ย
อ่ะเก็บ
อืม
นั่นแหละมีอีกหนึ่งดอกนี่อีกหนึ่งดอก นี่ อู้เน่าแล้วเว้ย อู้ปีนี้เฮ็ดเน่าคักเด้อ อดกิน เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง อืม ได้งามอยู่เด้อล่ะ อืม ตัดขาออก
ตรงไหนตรงไหนนะ
อืม นั่นแหละพอละ ป่ะ ดูเถอะ โอ้นั่นอีกนั่นอีกหนึ่งดอก ใช่ไหม นั่นใช่เจนดัมปี้เลย <laughs> นี่เจอแล้วหนึ่งดอกอุ้ยสองดอกติดกันเลยยังงามเลยนั่น โอ้ย โอ้ยังสวยเลย ดูสิ โอ้ สองดอกติดกันอ่าน้องพีตัดขาเลย อ่าตัดขา อืม
ตรงไหน
โอ้ดูสิ อันนี้น่าจะเป็นอุ้ยแก่แล้ว อันนี้ก็เห็ดผึ่งด้วยเนี่ยแต่ว่าเถาเลี้ยวนี่ก็เห็ดผึ่ง พี่น้องคือเถาไว้แต่ว่า โอ้พะนะพะนะ อันน้อยนี่แม่นบ่ล่ะ อันน้อยนี่บ่แม่นเห็ดผึ่งดอกเห็ดผึ่งแต่ว่า ผึ่งขมบ่หรือจังใด อันนี้เห็ดผึ่งขม พุ่นน่ะ อู้บานทิ้งหมดเลยเอาบ่ได้เลยกินบ่ได้เลยนี่เฒ่าแล้ว อืมนู่นอีกนู่นก็เฒ่า เฒ่าทิ้งหมดเลยโอ้ยเสียดาย ฮะ อันนี้ล่ะ โอ้อันนี้คือจิเน่าแหละดูสภาพเลยนี่คือจิ เอาไม่ได้หรอกเน่าจริงๆด้วยไหม โอ้นี่อีกหนึ่งดอก นี่ เน่ายัง อุ๊ยได้อยู่นะยังไม่เน่าเลย ยังแข็งอยู่อ่ะน้องพีมา มาตัดขา ยังแข็งอยู่เลยลูก จัดไป อืมตัดขาออก อันนั้นเฒ่าแล้ว อันนี้เฒ่ายัง โอ้ย อันนี้ก็เฒ่าแล้วแหละนี่ เฒ่าหลายแล้ว เห็นปะ บ่แซ่บแล้วนี่ นี่ ถ้าจังสี่คือเฒ่าแล้ว เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังดอกจ้ะ นี่ ถึงเราไม่ถอน อันนี้ก็โรยทิ้งคือเก่าจ้ะพี่น้อง อืม แล้วสิว่า Pinja ถอนทิ้งเนาะ โรยทิ้งคือเก่า อันนี้ล่ะ เป็นยังไง เฒ่ายัง โอ้ย เฒ่าทิ้ง โอ้ ตายตาย เสียดาย นั่นก็เฒ่าทิ้ง เฮ็ดเฒ่าทิ้งหมดแล้ว นี่ ดอกนี้ใช้ได้อยู่ กำลังสวย นี่ ดอกนั้นเน่า โอ้ย อันนี้ก็ยัง โอ้ย เห็ดผึ้งปีนี้บ่งามจ้ะ นั่นอีกตรงไหนน่าจะเน่าแล้วแหละ เน่าแล้วไม่เหลือแล้วค่ะ เออ เน่าแล้ว นี่ดอกนั้นเด้ ใบไม้ร่วงแล้วนะคะทุกคน ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว นี่ก็เน่าแล้ว เฒ่าแล้ว โอ้ มาบ่ทันจ้ะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยนำ บ่ทันเห็ดจักบี มัวแต่เก็บหมากไม้ เห็ดนี่จะงอกพร้อมกับผลไม้นะทุกคน เห็ดเน่าหมดเลยพี่น้อง ทั้งเน่าทั้งเฒ่า นี่ เน่าทิ้งหมดเลย เห็นไหม ใช่หมดเลยเด้นี่ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ แต่เน่าทิ้งหมดเลยนะคะ โอ้เสียดายเนาะ เป็นหยังคือเน่าเนาะ หนาวตีคือจังใด โอ้เสียดายนู่นก็เห็ดผึ้งเต็มเลยอยู่ เฒ่าทิ่มเบิดเลย เต็ม พี่น้องเบิ่งแน่น่ะ เฮ้ย มาช้าไปเนาะ โอ้ย เห็ดบ่งาม เน่า เบิ่งดอกนี่ดู ขาบักใหญ่หนึ่งเนาะ อุ้ย เก็บเห็ดเป็นตาเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันกินบ่ได้เด้อนี่เด้อ มันกินบ่ได้ อันนี้กินได้บ่ล่ะพี่น้อง โอ้ย บ่เป็นตาเสียบเนาะ เสียดายจ้ะ Pinja ก็เสียดายคือกัน ถ้ามันบ่งามก็ จักสิว่าจังใดเนาะ อืม เน่าหมดแล้ว โอ้ ได้สองดอกคือเก่าฮะ เน่าหมดเลย